จังหวัดจันทบุรีนะคะสืบสานตำนานลมหนาวเปิดการแข่งขันเสียงอูฐว่าวดุยดุยครั้งที่ ยี่สิบ นะคะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแห่งความภาคภูมิใจ ที่สนามหนองสิทธิ์บ้านดาวเรืองหมู่สิบตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจันทบุรีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดการแข่งขันเสียงอูฐว่าวดุยดุยครั้งที่ ยี่สิบ ภายใต้โครงการสืบสานรักษามรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นการแข่งขันเสียงอูฐว่าวดุยดุยจังหวัดจันทบุรีซึ่งบรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความคึกคักโดยมีทีมผู้เข้าแข่งขันและประชาชนร่วมงานเป็นจำนวนมากเพื่อร่วมกันสืบสานตำนานการละเล่นพื้นบ้านที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ผูกพันกับสายลมและฤดูกาลของชาวจันทบุรีการแข่งขันว่าวดุยดุยนี้นะคะไม่ใช่เพียงกิจกรรมนันทนาการทั่วไปแต่ว่าถือเป็นความภาคภูมิใจของคนในพื้นที่เนื่องจากว่าได้รับการประกาศขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในประเภทการละเล่นพื้นบ้านกีฬาพื้นบ้านและศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสองการจัดงานนี้ก็เปรียบเสมือนการตอกย้ำถึงความสำคัญและส่งต่อความรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมให้ยังคงอยู่สำหรับกติกาการแข่งขันนะคะก็จะมีการปล่อยตัวครั้งละหนึ่งทีมเมื่อทีมผู้เข้าแข่งขันนำว่าวเข้าประจำจุดและได้รับสัญญาณธงเขียวจะต้องวิ่งส่งว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้าให้สำเร็จภายในเวลา สามสิบ วินาทีหากว่าวไม่ขึ้นตามกำหนดก็จะถูกปรับแพ้ทันทีส่วนทีมที่สามารถนำว่าวขึ้นติดลมบนได้ผู้เล่นก็จะต้องวิ่งประคองว่าวต่อไประยะทางประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรโดยใช้เวลาทั้งหมดไม่เกิน ห้า นาทีจึงจะถือว่าสิ้นสุดการแข่งขันในรอบของทีม สำหรับการตัดสินนะคะก็จะอยู่ที่เสียงของอูฐค่ะซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการฟังเสียงว่าวจำนวน สาม ท่านก็จะร่วมกันพิจารณาให้คะแนนแบ่งเกณฑ์การให้คะแนนออกเป็น สาม ส่วนหลักส่วนละ สิบ คะแนนได้แก่คะแนนจากเสียงที่ดังกังวานคะแนนความชัดของเสียงและคะแนนจังหวะการเปลี่ยนเสียงซึ่งก็ถือว่าเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของว่าวดุยดุยที่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมได้สร้างสรรค์ภูมิปัญญาเอาไว้อย่างลงตัวเพื่อให้เกิดเสียงที่ไพเราะจับใจกรรมการและผู้ชมมากที่สุด
การแข่งขันเสียงกุ๊กว่าวดุยดุยเรามีการแข่งขันมีสามประเภทนะครับ ประเภทอูฐหวายสั้น อูฐหวายสั้นก็คืออูฐหวายที่มีความยาวต่ำกว่า เก้าสิบเซนติเมตรลงมา แล้วก็อูฐหวายยาว คือหวายที่มีความยาวเกิน หนึ่งร้อยเซนติเมตรขึ้นไป แล้วก็อูฐพลาสติกไม่กำหนดสั้นยาวนะครับ เกณฑ์การตัดสินให้คะแนนของคณะกรรมการเราใช้คณะกรรมการตัดสินสามคน โดยการฟังเสียง คือต้องเป็นเสียงที่คมชัด หนึ่งอย่างแล้วครับแล้วก็อีกสองคือเสียงดังกังวาน และสามคือการเปลี่ยนเสียงการเปลี่ยนเสียงนี่นะครับเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของตำบลพระพาเราจะเน้นการเปลี่ยนเสียงที่มีทำนองและมีจังหวะขึ้นลงโดเรมีฟาซอนเหมือนเสียงดนตรีเลยนะครับซึ่งเรามีการให้เด็กมาเรียนรู้แต่ละปีนะครับเราจะมีการไปสอนเด็กว่าว่าวดุยดุยทำยังไงเสียงว่าวดุยดุยทำยังไงซึ่งเราก็มีรุ่นรุ่นลูกศิษย์หลายรุ่นแล้วนะครับทุกบางครั้งรุ่นเด็กพวกนี้นะครับทำเก่งกว่าอาจารย์ก็มีเพราะว่าเขาสายตาดีกว่าแล้วเขาก็ทำขายนะครับซึ่งทำรายได้ให้แก่เขาเขาก็เลยสนใจที่จะมาทำกันนะครับมาเรียนรู้แล้วเขาก็เอาไปทำขายสร้างรายได้ให้แก่ตัวเองนะครับแล้วว่าวดุยดุยของเราของตำบลพระพานี่แหละครับ ของเรา อนุรักษ์ จนขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรมนะครับทำให้เราเนี่ย ในตำบลพระพามีความภูมิใจในอัตลักษณ์ของเสียงว่าวดุยดุย ที่ขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรมของประเทศได้นะครับใครมีความสนใจที่จะร่วมการแข่งขันก็เชิญได้นะครับที่สนามพระพานะครับ คือตรงกับเสาร์ที่สองของเดือนธันวานะครับท่านมาได้เลยที่จะมาร่วมการแข่งขันนะครับ